ครับ สวัสดี เอฟ ซี มังกรอีสานทุกท่านครับกับผมสันมังกรอีสานครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเช็คแปลงนะครับ นาของเจ้าของ หลังจากฉีด มังกรอีสานไปแล้วนะครับ ผมว่านาของสันมังกรอีสานเป็นจังไดนะครับหญ้าเป็นจังไดนะครับ มาเบิ่งครับผลงานของมังกรอีสานนะครับ เนียนกริบครับหญ้าบ่มีพอเส้นนะครับ นาของสันมังกรอีสานครับพี่น้องครับนะครับ นาทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับ ฉีดมังกรอีสานไปนะครับ ทั้งหมดสองสุดครับ นี่คือผลงานนะครับ พอท่านได้ใส่ปุ๋ยรอบแรกเลยนะครับ เขาก็สิเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับ เขียวใบตองกล้วยนะครับ สวยนะครับ บรรยากาศกำลังดีครับ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งคือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับพี่น้องครับ เป็นหน้าวานครับ เป็นหน้าเขาวานนะครับ เป็นเขาพันกอคอหก ข้าวเหนียวพันกอคอหกครับพี่น้องครับ เขาค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับเป็นทิวสวยนะครับผมบ่เขียวแหล่เป็นเขียวใบตองอ่อนนะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งบ่วันว่าแนะนำแต่พี่น้องใส่มังกรอีสานแล้วน่าจะของบ่ใส่นะครับตอนนี้ หน้าข้างๆเพิ่นเป็นนาดำ <laughs> นาเจ้าของเป็นนาหว่าน ตรงนี้เป็นหลุมๆนี่น่าจะเป็นหนูอาละวาดครับ เลยครับ นี่สุดยอดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวมังกรอีสานกล่องแดงครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เบิ่งคลิปวิดีโอ แต่ละตอนของ สันมังกรอีสานนะครับ ก็ตอกย้ำความมั่นใจให้กับพี่กับน้องนะครับ นี่คือ การเฮ็ดนาจริงนะครับเราลองใส่จริง มาให้พี่น้องเบิ่ง เนื้อที่นาทั้งหมดเจ็ดไร่ครับ เขาเป๊ะสม่ำเสมอครับ อันนี้ขางกันแท้นี่สงสัยเพิ่นมาลก ลกหญ้า แม่เฒ่ามาลกหญ้าขางกันแท้ นี่หญ้าขางกันแท้ แต่หญ้าในนานี่บ่มีเลยครับ ก็ฝากไว้นำสำหรับพี่น้องที่ ยังลังเลนะครับ หายาฆ่าหญ้าในนาข้าวจักสิใช้ตัวใดฝากไว้นำครับผลิตภัณฑ์สุดยอดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวมังกรอีสานกล่องแดงครับพี่น้องครับ ฝากไว้นำนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ